คุณรู้ไหมคะว่าทำไมนักกีฬาโดยเฉพาะนักฟุตบอลเขาไม่ค่อยหวั่นเกรงในสถานการณ์ที่เขาจะต้องไปเตะฟุตบอลแล้วสนามฟุตบอลนั้นมันไม่เอื้ออำนวยเขา คุณสังเกตเห็นไหมว่าเขามีความมั่นใจเสมอ แต่ละครั้งที่เขาลงสนามแข่งเขามีความมั่นใจ มุ่งมั่น แน่วแน่ แสดงออกจากยังไง คุณสังเกตจากท่าทางบุคลิกภาพของเขาไหมคะ สายตาของเขาไหมคะ เขามีความมั่นใจ สิ่งที่เขาทำก็คือทุกๆ ครั้งที่เขาจะลงแข่ง ทุกๆวันก่อนนอน ตื่นนอน เขามีภาพนั้นอยู่ในสมอง ว่าเขาจะลงแข่งอย่างไร ในทุกๆ ครั้งที่เขาลงสนามแข่ง เขาจะวางตัวยังไง เขาจะเตะยังไง เขาจะต้องวิ่งยังไง มันไม่ได้ส่งผลกับเขาเลย วันนี้ถ้าคุณอยากจะมีบุคลิกภาพดี เดินตัวตรงสวยสง่า เท่ ถ้าคุณอยากจะมีความมั่นใจในตัวเอง พูดจาฉะฉาน ขึ้นเวทีแล้ว พูดจาแล้วตรึงใจคนได้ เข้าประชุมแล้วทำให้คุณสามารถนั้นประชุมได้อย่างลื่นไหล และการประชุมนั้นส่งผลมีประสิทธิภาพอย่างที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือว่าสร้างภาพนั้นให้เกิดขึ้นในหัวคุณก่อน ก่อนนอนและตื่นนอนมีภาพตัวเองทำสิ่งเหล่านั้น ถ้าคุณอยากจะเดินอย่างมั่นใจ หลังตรง ไหล่ผายออก ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ท่าเดินของคุณจะเป็นอย่างไร ถ้าคุณต้องยืนพูดบนเวที ท่ายืนของคุณจะเป็นยังไง หน้าตาของคุณจะเป็นยังไง การพูดของคุณจะเป็นอย่างไร เวลาคุณเข้าประชุม เวลาคุณ present สายตาแววตาความมุ่งมั่นของคุณจะเป็นยังไง ลองสร้างภาพนี้ให้เกิดขึ้นก่อนค่ะ นี่คือเคล็ดลับเล็กๆ แต่ทุกคนที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เขาใช้กัน คุณลองดูนะคะ